สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระวันนี้จะพามาดู น้ำครับน้ำขึ้นครับ ริมแม่น้ำท่าจีนครับ ฝั่งตรงข้ามวัดเทียนดัดนะครับผม เนี่ยน้ำท่วมมาก ตรงตีนสะพานครับตีนสะพานวัดเทียนดัด ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งท่าข้ามครับ ฝั่งท่าข้ามครับผมน้ำ ขังฮะ เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์สัญจร ก็ยากลำบากหน่อยครับ น้ำขัง ก็ เนี่ยรถดับนะครับ น้ำขังก็ประมาณสัก100-200 เมตรได้ครับผม เนี่ยยาวเลยครับ ต้องสัญจร ผ่านไปผ่านมาก็ลำบากนิดนึงครับ นี่ก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ท่วมครับผม ท่วม เดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบครับ ฝั่งนี้ท่วมมากครับทางนี้ ฝั่งนี้จะเป็นท่าข้าม ท่วมตั้งแต่ตรงนี้อ่ะตรงนี้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้อ่ะท่วมไปเลยครับ ตีนสะพานครับ ท่วมครับ รถต้องค่อยๆวิ่งไปครับ มอไซค์ครับ กระสอบทรายเอาไม่อยู่นะครับ ฝั่งไว้ครับ ฝั่งดูบ้านหลังโน้นครับบ้านหลังโน้นก็ไม่มีคนอยู่ครับ ก็ท่วม ติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นตีนสะพานครับผม สะพานนี่กระสอบทรายกั้นเลย ตีนสะพานครับ ข้ามไปฝั่งนู้นจะเป็นวัดเทียนดัดครับผม ก็เดี๋ยวมาจอดรถดูครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนนะ เนี่ยฝั่งบ้านครับบ้านก็ท่วมนะหลังนู้น ขึ้นไปดูข้างบนครับ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเป็นวัดเทียนดัดครับผม เนี่ยน้ำขึ้นสูงมากครับ เป็นแม่น้ำท่าจีนครับ ตรงนี้ตีนสะพานครับผม ที่ถ่ายให้ดูนะ โอเคครับ